สวัสดีครับ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ขอรายงานข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ครับ
วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายสมชายเอื้อจารุพร ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้าตรวจราชการณสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม เพื่อรับทราบแผนโครงการ กิจกรรมที่สำคัญ การเตรียมความพร้อมการบริการสู่ความเป็นเลิศของหน่วยงาน ตลอดจนติดตามความก้าวหน้าและปัญหาอุปสรรคทั้งนี้ได้ให้ข้อเสนอแนะแนวทางในการทำงานให้สำเร็จตามแผนนโยบายกระทรวงแรงงาน การดำเนินการตามแผนปฏิบัติงานของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด และชี้แจงการดำเนินการตามตัวชี้วัดร่วมประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมทั้งให้กำลังใจข้าราชการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ในการปฏิบัติงานตามนโยบายกระทรวงแรงงาน และนโยบายกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามตัวชี้วัด วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดมหาสารคาม จัดกิจกรรมสภากาแฟ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเปิดโอกาสให้หน่วยงานต่างๆแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ โดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมหาสารคามเป็นเจ้าภาพ ทั้งนี้ นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนางพรศรี ตรงศิริ นายกเหล่ากาชาด รองผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกิจกรรมสภากาแฟด้วย ณ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมหาสารคาม ในการนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามและรองผู้ว่าราชการจังหวัด ได้ร่วมกันปลูกต้นไม้และแจกพันธุ์กล้าไม้ให้แก่ผู้ร่วมกิจกรรม เพื่อนำไปปลูกเพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นางการพิชาทวีอิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมพิธีเปิดโครงการตลาดนัดสีเขียวองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม หรือ Green Market โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งจำหน่ายพืช ผักผลไม้และอาหารปลอดสารพิษ สำหรับประชาชนและบุคลากร รวมถึงเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ระดับชุมชน โดยส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ณ บริเวณลานด้านหน้าอุทยานการเรียนรู้มหาสารคาม โดยมีพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิช ประธานคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่น วุฒิสภา เป็นประธานในพิธี วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวราตรีสังคมศิลป์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม มอบหมายให้นางสาวพลภาเหมอาภรณ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกิจกรรม เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ดังนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาที ทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูป ณ วัดมหาชัย พระอารามหลวง เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที พิธีวางพานพุ่มและถวายบังคม ณ หอประชุมจังหวัดมหาสารคาม เวลา สิบนาฬิกา กิจกรรมจิตอาสาพัฒนากำจัดวัชพืชปรับภูมิทัศน์สวนสาธารณะเลืองน้ำจั้น ณ สวนสาธารณะเลืองน้ำจั้น ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธาน